เราจะไปดูประวัติศาสตร์ 2,500 ปีของตู้เย็นกับหลังม่านครับ รู้ไหมครับว่าตู้เย็นสมัยโบราณนั้นเกิดขึ้นเมื่อ 400 ปีก่อนคริสตกาลที่อิหร่าน ถ้าเรานึกถึงพื้นที่ในตะวันออกกลางแล้วเราคงรู้สึกว่ามีแต่ทะเลทรายแต่คนสมัยนั้นเนี่ยเขาก็มีที่เก็บน้ำแข็งกันได้นะ เรียกว่ายักษ์ซาวหรือหลุมน้ำแข็ง ในช่วงหน้าหนาวพอมีน้ำแข็งเขาก็จะเอาน้ำแข็งมาเก็บในยักษ์ซาวโครงสร้างยักษ์เนี่ยสามารถทำให้ข้างในมันเย็นได้นะครับเขาก็เอาอาหารมาแช่ในตู้เย็นยักษ์นี่แหละ ตู้เย็นสมัยใหม่มีการพัฒนามาตั้งแต่ปี 1755 โดยคนแรกที่เริ่มทดลองการทำตู้เย็นคือวิลเลียมคัลแลนและก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆจนถึงปี 1854 เจมส์ฮาริสันได้สร้างตู้เย็นระบบทำความเย็นแบบอัดไอ แล้วก็นำไปขายในเชิงพาณิชย์ได้ครับ ส่วนตู้เย็นระบบอิเล็กทรอนิกส์ที่ถูกพัฒนาขึ้นเพื่อใช้ในครัวเรือนและเอาไปขายในเชิงพาณิชย์เกิดในปี 1913 โดยเฟเดริก W. วูฟเรียกว่าดมเร่ และขายในอเมริกาเป็นที่แรก แรกๆนะครับก็เป็นสินค้าฟุ่มเฟือยเพราะกินไฟมาก แต่เมื่อเวลาผ่านไปก็มีการพัฒนาให้ประหยัดไฟมากขึ้น กลายเป็นสินค้าทั่วไปในปัจจุบันครับ ติดตามเรื่องราวดีๆกับหลังม่านกดไลค์แล้วพบกันนะครับ